ชุมชนเกาะทองแต่เดิมรู้จักกันในนามบ้านเกาะเป็นชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมีอายุไม่ต่ำกว่า 200 ปีปัจจุบันอยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานเทศบาลนครเชียงรายจดทะเบียนจัดตั้งเป็นชุมชนเมื่อปีพุทธศักราช 2543 มีประชากร 227 หลังคาเรือนรวมเกือบ 1,000 คน ชาวชุมชนเกาะทองแห่งนี้มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายพอประมาณรู้รักสามัคคีกันและทุกคนมีส่วนร่วมในการระดมความคิดเห็นเพื่อแก้ปัญหาต่างๆและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนในทุกด้านทั้งด้านสาธารณูปโภคสุขภาพพลานามัยเศรษฐกิจสังคมความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมและขจัดปัญหายาเสพติด สมาชิกชุมชนได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งคณะกรรมการมาบริหารจัดการชุมชนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยปัจจุบันมีนางสาวกองคำจันเทพเป็นประธานชุมชนเกาะทองนางแสงดวงนาคเจือทองเป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์และประธานแม่บ้าน otop นางสาวพุทธมาศล่านามวงศ์ประธานเยาวชนนายนรินทร์ช่างแก้วประธานอปพรนางบัวคลี่สิงแก้วประธานอสมนายทวีทิพยศักดิ์ประธานชมรมผู้สูงอายุและนางเพ็ญศรีชัยตาลเป็นประธานแม่บ้านเกาะทอง ซึ่งนอกจากจะแบ่งความรับผิดชอบในด้านต่างๆภายในคณะกรรมการภายใต้ความร่วมมือของคนในชุมชนแล้วยังต้องประสานความร่วมมือกับองค์กรภายนอกเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายสำนักงานเทศบาลนครเชียงรายสถาบันการศึกษาต่างๆสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเชียงรายและศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดจังหวัดเชียงรายตลอดจนเครือข่ายต่างๆอีกจำนวนมาก การดำเนินงานที่ผ่านมาของชุมชนเกาะทองยึดหลักการมีส่วนร่วมทุกครัวเรือนร่วมคิดร่วมทำและร่วมรับผิดชอบด้วยความสามัคคีเอื้ออาทรต่อกันมีการสรุปและประเมินผลการทำงานเป็นระยะเพื่อปรับปรุงแผนการทำงานให้ก้าวหน้าไปไม่หยุดยั้ง สิ่งที่ชาวชุมชนเกาะทองภูมิใจที่สุดคือการได้รับคัดเลือกจากเทศบาลนครเชียงรายและศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดจังหวัดเชียงรายเข้ารับพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 49 ณ ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์สาขางามวงวานจังหวัดนนทบุรี จากนั้นได้จัดขบวนแห่อัญเชิญกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 8,000 บาท สู่ชุมชนเกาะทอง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและนำไปเป็นทุนตั้งต้นสำหรับใช้ในโครงการต่างๆ เช่น นำคณะกรรมการชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินไปศึกษาดูงานที่จังหวัดเชียงใหม่ จัดประชุมเจ้าของกิจการหอพักห้องเช่าและบ้านเช่าเพื่อจัดระเบียบ จัดอบรมเด็กและเยาวชนด้านการป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติด สนับสนุนการเฝ้าระวังและการอยู่เวรยามของอปพรในชุมชน ส่งเสริมกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน จัดตั้งกลุ่มแม่บ้านรับทำอาหารสำเร็จรูปในงานต่างๆ และกลุ่มส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเป็นต้น หลังจากนั้นชุมชนเกาะทองยังได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติทั้งจากระดับจังหวัดและระดับประเทศอีกหลายรางวัล และเมื่อปี 2551 ชุมชนเกาะทองยังได้รับคัดเลือกให้เป็นชุมชนหรือหมู่บ้านประชาธิปไตยตัวอย่าง จากสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมกับคณะอนุกรรมการส่งเสริมการพัฒนาประชาธิปไตย ในคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ เนื่องจากความโดดเด่นในการสนับสนุนส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีระเบียบวินัย ศีลธรรมอันดี บำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ได้อย่างดี ขณะที่นางสาวกองคำจันเทพ ประธานชุมชนเกาะทอง ซึ่งทุ่มเทเสียสละในการทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมาโดยตลอด ก็ได้รับรางวัล 76 คนดี นำทางแทนคุณแผ่นดิน ประจำปี 2551 อีกด้วย ความก้าวหน้าในการดำเนินงานของชุมชนเกาะทอง และการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้คนในชุมชนมีความสามัคคีกลมเกลียวกัน อยู่กันอย่างมีความสุข และเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบให้แก่ชุมชนอื่นๆ ที่เดินทางมาศึกษาดูงานชุมชนเข้มแข็งอย่างไม่ขาดสาย นับตั้งแต่ปี 2549 จนถึงปัจจุบันจำนวน 45 คณะ จากจังหวัดต่างๆ ทั่วทุกภาคของประเทศ ชุมชนเกาะทองยังคงมุ่งมั่น ดูแลความสงบสุข ตลอดจนพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด การส่งเสริมกิจกรรมและการเรียนรู้ให้แก่เด็กและเยาวชน ฝึกทักษะอาชีพและหาช่องทางสร้างรายได้ให้คนในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญคือน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นหลักในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งและยั่งยืนตลอดไป